สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในทริป การปั่นจักรยาน
ก็คือว่าหลังจากที่เราแดกกันเสร็จแล้วกินกันเสร็จแล้วนะคะ
โอ้ย
ที่พวกเราไปทำอาหารกันมานะคะก็ตอนนี้พวกเรามาปั่นจักรยานค่ะ
ดูค่ะ ดูวิวค่ะ รอบๆนะคะ
ดูวิวสวยมากค่ะ
เป็น Chilean life
เดี๋ยวเราจะไปกัสกาดาหรือว่าน้ำตก
อันนี้ก็เป็นป่าดงพงไพร
น้ำตกในภาษาสเปนเรียกว่า
กัสกาดา
เอสโซ นะคะ
One hour later.
นี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ที่เดิม
อยู่บนถนนเนี่ยแหละ กี่กิโลแล้วไม่รู้
ตอนนี้เกิน
อยู่ถนนบนภูเขาค่ะ
2 กิโลแล้ว
เหมือนถนนบนต้นไม้ใหญ่ประมาณนั้น
หันไปที่ด้านโน้น่
ใช
กล้อง
อันนี้เป็น
ทาง เว้ย
เราขับรถเอ้ยเราขี่จักรยานมา2
ใช่
โลแล้ว
2 โลแล้ว
เหนื่อยมาก
มันปวดขา
เหนื่อย
Eventually.
นี่นะคะน้ำตก
หนาวมาก
ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่น้ำตกนั่งรอคนมารับอยู่
ก็ไม่มีอะไรค่ะ
ก็รอ
ก็ไปดูค่ะดูวิวค่ะไปดูวิว คุณกล้องไปดูวิวค่ะ
เป็นป่าเป็นเขาป่าดงพงไพรมาก แต่เราก็ชอบนะ แต่หนาวเกินอ่ะ
สนุก เพราะฉะนั้นเราจะขอตัวไปก่อน ขอให้ทุกคนพูดปิดค่ะ
ไหนส่อง
พูดค่ะปิด
ฮะ
พูดปิดค่ะ
เราเหรอ ปิด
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 ปิดค่ะพูดปิด
ปิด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  ปิด